ในการดำเนินการโครงการปีนี้เป็นปีที่ 3 โดยปีที่ 1 โรงเรียนได้รับข้อมูลและก็การแนะนำในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสมรรถนะของเด็ก ปีที่ 2 คุณครูได้รับการพัฒนาทางนวัตกรรม การเข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนทางวิชาการ หลังจากผ่านมา 2 ปี ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ 3 ที่เราได้นำองค์ความรู้ต่างๆ มาพัฒนานวัตกรรมการต่อยอด โดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนเด็กด้อยโอกาสในโรงเรียนครับ การต่อยอดผลิตภัณฑ์ตุ๊กตาดินยิ้ม โดยเราเน้นที่ให้เด็กมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเรามองว่าเป็นเรื่องของการมีรายได้ระหว่างเรียน การมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพ เช่น การทำกระเป๋าผ้ารักโลก ตาลยิ้ม การจัดทำผลิตภัณฑ์เครื่องหนัง ยิ้มแย้มแย้มยิ้ม น้ำสมุนไพรยิ้มหวาน วงดนตรีพื้นเมืองสล้อซอซึง การขายออนไลน์ รวมถึงการออกแบบโลโก้ และผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ
นวัตกรรมที่ทำในครั้งนี้นะคะคือชุดหนังสือนิทานดิจิทัลเพื่อส่งเสริมความมีระเบียบวินัยในห้องเรียนสำหรับเด็กชั้นอนุบาล 2 นะคะ ปัญหาที่พบในครั้งนี้นะคะคือเด็กของเราเนี่ยขาดระเบียบวินัย แล้วก็ไม่สามารถปฏิบัติตามข้อตกลงของเราได้นะคะเราก็เลยคิดนวัตกรรมขึ้นมา ซึ่งนวัตกรรมตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่ต่อยอดจากของปีที่ผ่านมานะคะ ปีที่ผ่านมาเราทำหนังสือนิทาน เพื่อส่งเสริมความมีระเบียบวินัยเป็นรูปเล่มนะคะ ส่วนปีนี้เราก็เลยมีการพัฒนาเป็นนวัตกรรมหนังสือนิทานดิจิทัลนะคะ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็คือพอนำไปทดลองใช้แล้วเด็กเนี่ยเกิดความมีระเบียบวินัย แล้วก็สามารถปฏิบัติตามข้อตกลงในห้องเรียนได้ดีขึ้นค่ะ
วันนี้เสนอนวัตกรรมการสอนเพศวิถีศึกษาด้วยกระบวนการ Active Learning จากปัญหานักเรียนคิดว่าวิชาเพศวิถีศึกษาเป็นแค่การมีเพศสัมพันธ์ หรือการมีครอบครัว แต่ในความเป็นจริง วิชาเพศวิถีศึกษามีหลายมิติที่นักเรียนยังขาดความเข้าใจ การจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาด้วยกระบวนการ Active Learning ผู้เรียนจะได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยมีครูคอยแนะนำนักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจในมิติต่างๆ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม